สวัสดีครับ มาดูวิธีการแกะเครื่องนะครับผม Aura สามสิบ เอ็น นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับ มอเตอร์หนึ่งลูกนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เลยครับ Aura สามสิบ เอ็น นะครับ POLO นะครับ แรกแกะนี่กันครับ แกะตัวกรองนะครับ กรองฝุ่นออก แล้วทำการเอายาง ยางครอบเนี่ยครับ เนี่ยครับ เอาออกเลยฮะ จะมีน็อตอยู่ประมาณหกตัวนะครับ เนี่ยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวนะครับ แต่แกะเลยฮะ อ่าครบหกตัวแล้วนะครับ คว่ำมาอย่างนี้ฮะ ตั้งขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วทำการดันดันนี้ออกนะครับ ดันเข้า ดันในรูเนี่ยฮะ ดันเข้าแล้วดึงขึ้น เนี่ยฮะ มันจะมีตัวล็อกอยู่ฮะค้ำอยู่ ครับ ก็จะมีสาย สายไฟนะครับ ให้ปลดออกจากสวิตช์นะครับ ให้ปลดออกจากสวิตช์ แล้วนะครับ ก็จะมีตัวตัวครอบมอเตอร์อีกชั้นหนึ่งนะครับ มีน็อตอยู่ประมาณ สี่ตัวนะครับ นี่ครับ แกะเลยครับ เนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็นฝาครอบชั้นบนนะครับ และจะมีอีกฝาครอบชั้นล่างอีกอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นตัวนี้ ซึ่งพอแกะตัวนี้แล้วจะเห็นมอเตอร์เลยนะครับ ให้แกะน็อตออกน็อตออกให้หมดเลยนะครับผม แค่นี้ก็หลุดแล้วนะครับมอเตอร์ฮะ นี่ฮะ มีอยู่ประมาณสามชั้นนะครับ ชั้นบนชั้นกลางแล้วก็ชั้นครอบมอเตอร์นะครับ นี่เห็นแล้วฮะ แกะมอเตอร์นะครับ เห็นแล้ว เนี่ยนะฮะ นี่ตัวมอเตอร์มันนะครับ พอแกะเสร็จแล้วเรามาทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบ มอเตอร์อีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ